เลย ตื่นมาคุยแต่เช้าเลย สวัสดีประเทศไทยครับ สวัสดีทุกๆคนครับ สวัสดีคุณยาย สวัสดีคุณยายที่ประเทศไทย ผมตื่นมาคุยแต่เช้าเลย ฮัลโหล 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 สวัสดีครับ ผมตื่นมาคุยแต่เช้าเลย ตื่นมาคุยแต่เช้าเลย โอ้ ตื่นมาคุยแต่เช้าเลย เหรอ เหรอครับ ตื่นมาคุยแต่เช้าเลย สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ ตื่นมาคุยแต่เช้าเลย Lukas ตื่นมาคุยแต่เช้าเลยเหรอ ฮะ ฮะ <laughs> ตื่นมาคุยแต่เช้าเลย โอ้ ตื่นมาคุยแต่เช้าเลย ฮะ หืม <laughs> ตื่นมาคุยแต่เช้าเลย เออ ผมตื่นมาคุยแต่เช้าเลยครับ สวัสดีประเทศไทยครับ สวัสดีประเทศไทยครับ หืม